Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับโรเบิร์ต หานอุตสาหะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจนะฮะประเทศที่มีความสุขมากที่สุดและน้อยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ว่ามีประเทศอะไรบ้าง หลายท่านอาจจะได้อ่านข่าวผ่านตาไปแล้วบ้างนะครับ ต้องมานิยามก่อนว่าคำว่าประเทศที่มีความสุข เนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับ อะไรทำให้คนในประเทศนั้นๆ หรือว่าเขตการปกครองนั้นๆ มีความสุขนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้คำถามนี้มันตอบยากเหมือนกัน เพราะมันไม่ได้มีคำตอบตายตัว เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าความสุขของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างหลากหลายนะนิยามนะครับ ก็หลายคนนักวิจัยต่างๆ ก็พยายามจะหาคำตอบเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเขาก็มีอะไรบางอย่างที่ต้องบอกว่าเป็นความเห็นร่วมกันแล้วกันว่า เออ ไออันเนี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่วัดความสุขได้ หรืออาจจะเป็นภาพรางๆก็ได้ที่วัดความสุขได้นะครับ เช่นถ้าเราลองนึกถึงดูนะฮะ ความมั่นคงทางการเงินของแต่ละบุคคลนะอย่างนี้น่าจะเป็นความสุขนะฮะ สุขภาพ หรือการดูแลสุขภาพ หรือการได้รับการดูแลสุขภาพแบบนี้เป็นต้นนะครับ การสนับสนุนของภาคสังคม อิสรภาพและเสรีภาพในการแสดงออกเป็นต้น พวกนี้คือสิ่งที่มนุษย์เมื่อมีเยอะๆก็น่าจะมีความสุข นะครับ การไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเขาก็มีดัชนีอยู่นะฮะ World Happiness Report เนี่ยเขาก็สำรวจความสุขของ คนในแต่ละชาติมานานละ เราก็จะได้ยินอยู่เรื่อยๆอยู่เป็นประจำนะครับ ว่าทุกปีเนี่ยเขาก็จะมีรายงานออกมานะฮะว่าเออชาติไหนมีความสุขมากที่สุด นะฮะชาติไหนมีความสุขน้อยที่สุด แล้วมันพัฒนาจากปีก่อนๆเป็นยังไงนะครับ ซึ่งการสำรวจของเขาก็ครอบคลุมพอสมควรนะฮะสำรวจจาก หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศทั่วโลก ประเทศแล้วก็เขตการปกครองที่ได้รับการยอมรับในโลกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าถามใครนะแต่มันก็จะบวกลบอยู่แถวประมาณสักสองร้อยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าครบถ้วนพอสมควรนะครับเขาดูอะไรบ้างนะฮะประเด็นที่หนึ่งที่เขาดูคือการสนับสนุนทางสังคมหรือว่า social support นะฮะพูดง่ายๆคือว่าในสังคมสังคมนี้เนี่ยนะ เอ่ออยู่แล้วเนี่ยคุณคุณอยากทำอะไรคุณได้รับการสนับสนุนขนาดไหน อ่านะฮะเช่นบางประเทศเนี่ยนะครับอย่างเช่นประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนซึ่งขึ้นชื่อว่าติด top top เนี่ยนะสมมติคุณอยากจะใช้คำว่าอยากจะ reskill เพื่อหาอาชีพใหม่เนี่ยนะฮะมันจะมีการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมนะครับข้อที่สองก็คืออายุขัย อันที่สามคืออิสรภาพในการตัดสินใจนะครับในประเทศที่ มีอิสรภาพเยอะๆนะครับคำนึงเสรีภาพของประชากรเยอะๆเขาก็จะมีอิสรภาพในการตัดสินใจเรื่องต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายหรือเรื่องเล็กๆอย่างเรื่องของตัวเองอะเรื่องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราเองความเอื้ออาทร นะฮะอันนี้ก็อาจจะมีการวัดที่เป็นนามธรรมสักนิดหนึ่งนะครับ จี ดี พี ต่อหัวรายได้ประชากรเนี่ยก็เกี่ยวนะยิ่งรายได้ประชากรต่อหัวนะต้องเวลาวัดลองวัดต่อหัวเนี่ยนะฮะ สูงขึ้นเท่าไหร่นะครับแน่นอนเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะฮะมันก็มีแนวโน้มว่าคนในในประเทศมันก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับอีกอันนึงคือประเด็นของความเข้าใจต่อเรื่อง corruption นะหรืออาจจะเรียกว่า corruption index ก็ได้เนี่ยนะฮะเป็นยังไงผลกระทบเชิงบวกนะฮะ positive effect อย่างเช่นยิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผลกระทบเชิงลบนะฮะ negative effects เช่นการกังวลความเศร้าแล้วก็ความโกรธนี่คือดัชนีที่เขามาวัดบางอันก็ดูตรงไปตรงมาเนาะเป็นตัวเลขเลยคือ จี ดี พี ต่อหัวนะครับบางอันดูเป็นแบบต้องมาตัดสินกันในรายละเอียดอีกเช่นอิสรภาพในการตัดสินใจอย่างเงี้ยนะครับไอ้ประเทศที่มันเห็นชัดๆเราก็คงจะพอรู้เออประเทศนี้อิสรภาพน้อยแต่ว่ามันจะมีประเทศที่ใกล้เคียงกันก็ต้องมาดูมี factor ในนั้นอีกนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะอ่านเวอร์ชันเต็มก็ไป search Google ได้นะฮะ World Happiness Report นะครับทีนี้ผลในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงในปีที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับความสุขโดยเฉลี่ยนะฮะของคน ทั่วโลกนะครับ ดีขึ้น ดีขึ้นเทียบกับปีก่อนหน้านี้เหตุผลก็เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลงแล้วในหลายประเทศหลายประเทศเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในฝั่งตะวันตกเนี่ยเขา treat โควิด สิบเก้า เรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่นนั่นแหละคือไม่มีการใส่หน้ากากไม่ได้มีมาตรการอะไรแล้วนะครับไม่ได้มีล็อกดาวน์ไม่ได้อะไรแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติได้ mask free ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสิบอันดับแรกไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะนะครับฟินแลนด์ยังคงครองอันดับหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยแถบสแกนดิเนเวียนทั้งหลายนะครับก็คือกลุ่มแก๊งนั้นนะฮะเดนมาร์กอะไรพวกนี้นะฮะสวีเดนนะฮะนอร์เวย์ซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาก็ติด top อยู่แล้วนะครับติด top อยู่เสมอๆอยู่แล้วนะฮะซึ่งในภาพเนี่ยนะครับในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นมีดัชนีของความสุขเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็ลองไปดูสีแล้วก็จะเห็นว่าสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะสีเนี่ยดัชนีความสุขก็เป็นตามสีผมคิดว่าอินโฟกราฟิกอันนี้ก็ทำได้ออกมาน่าสนใจดีนะครับมาดู ทีละทวีปดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทวีปอเมริกาเหนือครับทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยแคนาดายังคงเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดนะครับในทวีปเช่นเคยนะฮะโดยปีนี้แคนาดาอยู่ในอันดับที่สิบห้านะครับแต่ว่าก็ลดลงนะลดลงจากอันดับของสองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้านี่ติด top สิบอยู่อันดับที่เก้านะครับ แล้วก็ตามมาติดๆกันถ้าดูคะแนนแล้วก็คือเรียกว่าชนกันเลยเนี่ยนะครับก็คือสหรัฐอเมริกานะครับแคนาดานี่ร่วงมาเรื่อยๆเลยนะครับสองพันสิบเก้าอันดับเก้า สองพันยี่สิบอันดับสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดอันดับสิบสี่นะครับ สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สิบหก นะฮะ ส่วนประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดนะครับใน ทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยนะครับ คือสาธารณรัฐโดมินิกันนะครับแม้ว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดมินิกันจะมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับแต่ก็หนีไม่พ้นผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะฮะแล้วผลสำรวจของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยพบว่าประชาชนชาวโดมินิกันกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คนเนี่ยต้องเผชิญกับความยากไร้นะฮะ สถานการณ์ของความยากลำบากจากโควิด สิบเก้า ใน Dominican Republic เนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับสหรัฐโดมินิกันอยู่อันดับที่หกสิบเก้าจากทั่วโลกทีนี้เวลาผมพูดคำว่าทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยมันมีประเทศอะไรบ้างนะครับหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทวีปอเมริกาเหนือนี่มันมีประเทศอะไรบ้างนะฮะ เอ่อเราลองทวนกันดูอันแน่นอนนะครับสองอันที่เรารู้กันดีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานะครับนอกจากนั้นก็จะมีอ่า Dominican Republic นะฮะเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะครับมีฮอนดูรัสนะฮะมีเอลซัลวาดอร์มีกัวเตมาลามีเม็กซิโกนะครับมีนิคารากัวนะครับมีคอสตาริกาแล้วก็มีปานามานะครับนี่คือ เรียกว่าเป็นทวีปอเมริกาเหนือนะครับเอ๊ะคิวบาน่าจะอเมริกาเหนือเหมือนกันนะฮะทวีปอเมริกาใต้ครับทั้งหมดโดยรวมเนี่ยนะฮะจะมีความสุขต่ำกว่าทวีปอเมริกาเหนืออยู่พอสมควรอเมริกาเหนือเนี่ยคะแนนเฉลี่ยอยู่ หกจุดสาม นะฮะอเมริกาใต้เนี่ยอยู่ ห้าจุดแปด นะครับอุรุกวัยยังคงครองแชมป์นะฮะประเทศที่มีความสุขที่สุดในทวีปอเมริกาใต้นะครับเอ่อเพราะว่าประชากรเนี่ยมีรายได้ต่อหัวค่อนข้างสูงนะครับมีอันดับความยากไร้ที่ต่ำแล้วก็ชนชั้นกลางมั่นคงแน่นอนนะครับอุรุกวัยก็ไม่ได้ หลีกหนีไปจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าก็รับมือได้ค่อนข้างดีนะฮะเอ่ออย่างเช่นการเรียนการสอนของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปออนไลน์ได้ค่อนข้างราบรื่นนะครับและเป็นประเทศแรกที่กลับมาเปิดโรงเรียนแบบปกตินะครับทำให้อุรุกวัยเนี่ยมีความสุขอยู่อันดับที่สามสิบของทั่วโลกซึ่งถือว่าดีทีเดียวส่วนประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดในทวีปนี้เราก็พอจะเดาได้นะครับก็คือเวเนซุเอลานะครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยแปดเพราะว่าเวเนซุเอลาเนี่ยเผชิญกับ hyperinflation มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็สถานการณ์ก็ก็ยังแย่อยู่นะครับก็ยังถือว่าแย่อยู่นะฮะชาวเวเนซุเอลาจำนวนมากที่อพยพได้ก็อพยพออกไปแล้วนะฮะที่ยังอยู่ก็ ลำบากทีเดียวทวีปยุโรปนะครับทวีปยุโรปเนี่ยฟินแลนด์เนี่ยได้คะแนน เจ็ดจุดแปด เป็นที่หนึ่งนะครับทวีปยุโรปคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับเยอะกว่าอเมริกาเหนือเล็กน้อยนะครับแต่ฟินแลนด์เนี่ยได้ถึง เจ็ดจุดแปด เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ครองแชมป์มาห้าปีซ้อนนะครับตามด้วยเดนมาร์กนะครับตามด้วยไอซ์แลนด์นะฮะ แล้วก็นอร์เวย์สวีเดนอะไรเนี่ยก็ไล่ๆกันมานะครับถ้าออกจาก แถวโซนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มสแกนเนี่ยนะฮะไล่ๆกันมาจากกลุ่มสแกนเนี่ยก็จะมีเนเธอร์แลนด์นะครับที่ได้ เจ็ดจุดสี่ คะแนนเยอรมนีนะครับได้ เจ็ดจุดศูนย์ คะแนนนะฮะเช็กนี่ก็ หกจุดเก้า นะครับออสเตรีย เจ็ดจุดสอง นี่เป็นประเทศที่คะแนนค่อนข้างสูงทั้งสิ้นนะครับไอร์แลนด์นะฮะ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับไอร์แลนด์นะฮะไม่ใช่ไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คะแนนก็จะไล่ๆกันมานะฮะประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดคือยูเครน นะครับคือยูเครนนะครับแน่นอนมันมีตั้งแต่เรื่องของ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะฮะมาจนถึงตอนนี้ยูเครนเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ เก้าสิบแปด นะครับถ้าเรามาดูทวีปตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียกลางกันบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงทวีปตะวันออกกลางและเอเชียกลางเนี่ยนะฮะถ้าดูคะแนนเฉลี่ยเนี่ย ห้าจุดสาม เนี่ยต่ำกว่า อเมริกาใต้อีกนะครับประเทศที่มีความสุขที่สุดในทวีปนี้เราลองพอสนิดหนึ่งแล้วเผื่อทุกท่านจะลองเดาว่าเป็นประเทศไหนนะฮะประเทศที่มีความสุขที่สุดในทวีปแล้วก็ยังอยู่ในท็อป สิบ ด้วยคืออันดับที่เก้าจากทั่วโลกนี่คืออิสราเอลหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ย อิสราเอลเนี่ยนะอิสราเอลมีฟังมีแต่ข่าววุ่นวายนะล่าสุดก็มีการรบกันอีกแล้วยิงจรวดจรวดกันอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็แถวนั้นเหมือนโดนล้อมอยู่เนี่ยทำไมถึงติดท็อป สิบ ได้นะครับอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นชาวอิสราเอลแกสอนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดนะครับชื่อชาวชาหาแกบอกว่าที่ชาวอิสราเอลมีความสุขเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขามีเครือข่ายสังคมที่แข็งแรงมากและเครือเครือข่ายสังคมเนี่ยเป็นหนึ่งใน สิ่งที่ทำให้คนมีความสุขมากๆนะครับ พวกเขาช่วยเหลือกันนะครับเอื้อเฟื้อกันเพราะว่าทั้งหมดเหมือนเป็นเหมือนเหมือนผ่านชะตากรรมที่ยากลำบากมาด้วยกันนะครับส่วนประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดในทวีปนี้และน้อยที่สุดในโลกด้วยนะครับก็คือแอฟกานิสถานมีความสุขเฉลี่ยคะแนนอยู่ที่ สองจุดสี่ คะแนนเท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบกับประเทศที่อยู่ข้างๆแถวๆนั้นนะฮะอย่างเช่นคาซัคสถานเนี่ยได้ หกจุดสอง นะครับเติร์กเมนิสถานเนี่ยได้ ห้าจุดห้า นะครับทาจิกิสถานเนี่ย ห้าจุดสี่ นะครับ อิหร่านเนี่ย สี่จุดเก้า นะฮะปากีสถาน สี่จุดห้า แต่ว่า อัฟกานิสถานเนี่ย สองจุดสี่ เท่านั้นเองนะคือต่ำลงไปหลุดไปเยอะมากเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับมาจากเรื่องของผลพวงสงครามนะครับแล้วก็การเข้ามายึดการปกครองของกลุ่มตาลิบันแล้วก็มีหลายอย่างที่ตามมาด้วยนะซึ่งก็ทำให้คะแนนต่ำไปนะฮะกลุ่มประเทศนี้เนี่ย เอ่อในตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียกลางเนี่ยคะแนนเฉลี่ยที่ ห้าจุดสาม เท่านั้นเองนะครับทีนี้มาที่กลุ่มโซนเอเชียตะวันออกแล้วก็โอเชียเนียคือแถวแถวบ้านเราเนี่ยนะฮะ ประเทศที่มีความสุขที่สุดเนี่ยในทวีปนี้ก็คือนิวซีแลนด์นะฮะ เจ็ดจุดสอง นะครับอันดับสิบของโลกติดตามมาด้วยออสเตรเลียอันดับที่สิบสองของโลกนะครับคะแนนไล่ๆกันนะฮะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ เท่ากันนะฮะเอ่อถ้ามาดูประเทศอื่นในแถบนี้นะครับจีนจะอยู่ที่ ห้าจุดหก ประเทศไทยเองนะครับก็ อยู่ที่ ห้าจุดเก้า ดีกว่าประเทศจีนเล็กน้อยนะครับประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับที่หกสิบเอ็ดโดยประเทศไทยเนี่ยเป็นชาติที่มีความสุขเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดของทวีปด้วยนะต้องบอกอย่างนี้นะฮะคือ improvement ของเราค่อนข้างน้อยนะครับญี่ปุ่นอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะครับสิงคโปร์อยู่ที่ หกจุดห้า ประเทศที่คะแนนต่ำที่สุดนะฮะและอยู่ใน ranking ที่ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกในประเทศในในในทวีปนี้คืออินเดียครับคะแนนเฉลี่ยที่ สามจุดแปด เท่านั้นเองเพราะว่าอินเดียเดิมทีก็มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำมีประชากรยากจนจำนวนมากนะฮะและสถานการณ์แย่ลงเพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้มีคนยากไร้เพิ่มขึ้นถึงเจ็ดสิบห้าล้านคนนะครับซึ่งประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่คนรวยก็รวยมากนะฮะคนจนก็จนมากจริงๆนะครับสุดท้ายคือแอฟริกาซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยต่ำที่สุดนะฮะอยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนนนะครับประเทศแอฟริกาเนี่ยมี คะแนนเฉลี่ยเนี่ยน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของโลกถึง ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศที่มีความสุขที่สุดในแอฟริกาเนี่ยนะครับคือมอริเชียสนะฮะมอริเชียสนี่เป็นเกาะนะฮะอยู่ใกล้มาดากัสการ์นะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมนะครับและเนื่องจากประชากรไม่เยอะนะฮะก็เลยมีรายได้ต่อหัวสูงนะครับประเทศนี้เคยถูกจัดเป็นประเทศที่มีรายได้สูงในปี สองพันยี่สิบ นะฮะแต่ว่ากลับมาเป็นประเทศรายได้ปานกลางในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดนะฮะคือซิมบับเวนะครับอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของโลกนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามันเกิดมาจากเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็มีคนถึง หกจุดหนึ่ง ล้านคนเป็นคนยากไร้นะครับมีความเห็นยังไงกันบ้างกับ report นี้ก็ลองส่งความคิดเห็นเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.